ดี๋ยวจะขอเปิดเรื่องมาแบบเฉยๆเลยนะครับณสถานที่ร้านกาแฟเราก็เห็นผู้ชายหน้าไม่แก่ครับชงกาแฟเสร็จเนี่ยก็ได้เรียกเด็กเสิร์ฟบอกกาแฟเสร็จแล้วนะครับตัวหญิงสาวก็เดินมารับครับบอกขอบคุณนะใช่โต๊ะ8หรือเปล่าเดินไปเสิร์ฟให้ลูกค้าครับบอกคาปูชิโน่เย็นเสร็จแล้วค่ะก้มไปเสิร์ฟเลยครับแทบหกผมไม่ได้หมายถึงกาแฟรู้กันใช่ไหมฮะตัวผู้ชายก็มองตามครับไม่ได้มองกาแฟเหมือนกันวันนี้ก็มีแค่นั้นแค่หนังมันปูเรื่องกันครับว่าทั้งคู่เนี่ยทำร้านกาแฟจนกระทั่งครับตอน 8 ทุ่ม 10 นาทีในขณะที่ผู้ชายเก็บร้านอยู่นะครับตอนนี้ก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเสียงก็แบบเฮ้ยก็คุณทำทุกวันหัดทำวันเว้นวันบ้างไม่ได้หรอนี่ฉันก็ทำงานมาเหนื่อยพอแล้วผู้ชายก็แบบเฮ้ยมันทะเลาะกันอีกแล้วทะเลาะกันแม่งทุกวันเลยไม่มีวันไหนที่จะอยู่เฉยแม่งทะเลาะกันทุกวันเลยกูระเบื่อจริงๆเข้ามาข้างในนิ่งๆเก็บร้านดีกว่าแล้วพนักงานสาวนะครับก็ได้เดินเข้ามาผู้ชายก็แบบกูรู้นะมึงจะพูดอะไรผู้หญิงก็ได้บ่นงึมงำไปครับบอกไม่คิดเลยที่จะเลือกผิดคนแบบนี้ผู้ชายก็บอกไม่จริงเลยครับพี่พี่เป็นคนดีนะไม่ใช่คนแบบนั้นเลยและจากนั้นนะครับผู้หญิงเนี่ยก็ได้มองผู้ชายแบบเฉยๆคุยปรึกษาตอนนั้นกันต่อเลยไม่กลับบ้านกันเลยครับคุยกันที่ร้านกาแฟบอกจริงๆแล้วแฟนฉันนะเป็นคนที่ขี้หึงมากเขาละเกียดฉันมากที่มาทำงานร้านกาแฟแถมเขาด่าฉันด้วยนะแกว่าที่มาทำร้านกาแฟเนี่ยเพราะว่ามันได้ใส่ชุดแบบบางๆไว้อ่อยผู้ชายผู้ชายก็มองครับมองอะไรบอกว่ากลับบ้านไปนะยังไงก็โดนก็เลยหาเรื่องจะไม่กลับบ้านนะแต่ก็ไม่รู้จะพักที่ไหนและบทสนทนาเนี่ยครับมันก็เริ่มเจือนจางไปตัดภาพไปให้ไวเลยครับในช่วง8 ทุ่มต่อมาตัวแฟนนางเอกก็ได้มาครับบุกมาหาอย่างทันควันผู้ชายก็แบบมันทะเลาะอะไรกันวะนี่มันร้านกูนะเฮ้ยคุยอีหยังกันก็ไม่รู้ครับแบบกระหนุ่งกระหนิงแต่ผู้ชายก็โกรธจริงๆนะครับแม่งไม่ได้กระหนุ่งกระหนิงจ่ายค่ากาแฟแล้วก็ทิ้งครับนางเอกอยู่ตรงนั้นทันทีบอกว่าต่อจากนี้เนี่ยนะเราเลิกกันนางเอกก็แบบว่าซ่านกูกลับบ้านยังไงเนี่ยไม่มีที่พักครับเพราะว่าปกติอยู่กับแฟนไม่ได้อยู่อพาร์ตเมนต์ก็เลยต้องมานั่งคุยกับผู้ชายเองครับว่าจะเอายังไงกับชีวิตต่อดีโดนขยี้แล้วแถมยังโดนทิ้งอีกด้วยผู้ชายก็ส่ายหัวครับแบบไม่ใช่แบบนั้นหรอกดื่มย้อมใจหยอกๆครับซัดไปเลยหมดกระป๋องเฮ้ยอย่าเมานะถ้าเมานี่มึงโดนแน่ๆถามกับผู้ชายครับว่าจะทำยังไงดีตอนนี้นะฉันก็ไม่มีที่ไปพร้อมกับส่งสายตาไปครับแบบหน้าเย้ายวนผู้ชายก็อย่ายั่วของกูขึ้นดีนะคลิปที่แล้วผ่านมาหนังเรื่องนึงกูซัดไป6รอบผู้หญิงก็บอกครับคุณคงเห็นฉันไม่มีค่าจะทำอะไรก็รีบทำอะนะตอนนี้นะฉันไม่มีที่ไปจริงๆผู้ชายก็บอกอ้าวพูดจริงเหรองั้นกูทำจริงๆนะกำลังจะจุบครับแต่ตัวนางเอกเนี่ยก็ได้ลุกหนีบอกแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเข้าห้องน้ำแป๊บผู้ชายก็บอกอะไรแหวนี่มันไปล้างหรอหรือว่าเปลี่ยนใจเลยได้ถอดใจครับหยิบน้ำเปล่าเนี่ยมาวางที่โต๊ะซึ่งในจังหวะที่ยืนอยู่นั้นนะครับก็ได้มีเสียงคนมาจากด้านหลังคือนางเอกเดินมาแบบตั้งตัวไม่ทันครับแล้วก็ได้จุบผู้ชายเนี่ยไปหนึ่งทีผู้ชายก็ได้ผลักออกครับทีนี้บอกเฮ้ยคุณนี่มันไม่ดีหรือเปล่าผมไม่ได้คิดเรื่องราวที่จะทำกับคุณแบบนั้นนะผู้หญิงก็มองตาครับแบบไม่เป็นไรหรอกจ้ะประมาณว่ากูให้ฟรีผู้ชายก็เลยได้โซยไปทันทีครับตรงนี้ที่โซฟาประมาณ2ชั่วโมงตัดภาพมาในวันถัดมาเมื่อวานนี้นอนร้านกาแฟนะครับตัวนางเอกไม่ได้กลับบ้านนะครับเมื่อวานนอนที่ร้านกาแฟด้วยกันจังหวะที่นางเอกเดินมาหานั้นนะครับก็เหมือนมีอาการส่งซิกตัวผู้ชายก็รู้สึกเขินนิดๆครับบอกเฮ้ยไม่เอาไปดีกว่าแต่นางเอกก็ได้ดึงกลับมาบอกเฮ้ยจะไปไหนอะน่าตื่นเต้นดีออกพร้อมกับลดตัวลงมาบอกครับว่าขอกระสวยรวยกระช่องได้ไหมแล้วก็ได้ขอกไปครับออกตรงนั้นทันทีจังหวะนี้ก็คือลุ้นเลยครับว่าใครจะมาสั่งกาแฟที่แน่ๆนะครับบอกเลยตอนมุดเนี่ยเสียงโคตรดังเหมือนมีคนเอากระมังครับมาชนกันปองแปงและนางก็ได้ตัดภาพไปในตอนดึกครับ 8 ทุ่ม 4 นาทีณช่วงเวลานี้นะครับตัวนางเอกเนี่ยก็ได้เปลี่ยนเสื้อผ้ากลับบ้านบอกกับนางเอกว่าไม่ต้องถามไม่ต้องกลับบ้านแล้วตามฉันมาดีกว่าก็คือมาโรงแรมครับเปิดห้องไว้เรียบร้อยเสื้อผ้านี่คือจับมาเต็มกระเป๋าพร้อมกับซดนางเอกของเราครับบอกเลยจนถึงเช้านางเอกนี่คือยังไม่ทันตั้งตัวและนางก็ได้ตัดภาพไปในตอนกลางวันณสถานที่ร้านกาแฟ พอลูกค้าออกไปเสร็จใช่ไหมครับตัวนางเอกเนี่ยก็ได้มาเก็บโต๊ะในจังหวะที่เงยหน้ามาเนี่ยเนาะตัวแฟนของนางเอกเนี่ยครับก็ได้เดินมาหาขยักแว่นไปทีนึงพูดกับนางเอกแบบซึ้งๆครับพูดไปทีนึงว่ายังจะอยู่ร้านกาแฟอีกทำไมผมละแปลกใจร้านกาแฟเนี่ยมันมีอะไรดีนี่คุณจะกลับบ้านไปแบบโดยดีหรือจะให้ผมใช้กำลังในจังหวะที่คุยกันอยู่นั้นนะครับก็ได้มีลูกค้าอีกท่านหนึ่งเนี่ยเข้ามาพอดีแฟนนางเอกนี่ครับก็เลยต้อง move on เดินไปหาผู้ชายครับแบบอาการร้อนๆผู้ชายก็ถามจะเอายังไงต่อดีนางเอกก็บอกไม่รู้สิฉันไม่อยากเจอหน้าเขานายรับหน้าแทนได้หรือเปล่าก็คือตัวนางเอกนะครับมันให้ผู้ชายไปเสิร์ฟจังหวะที่ยื่นแก้วให้นะครับตัวแฟนเนี่ยก็ได้จ้องหน้าตัวผู้ชายก็เลิ่กลั่กเลยจ้าแล้วก็เดินออกไปซึ่งตัวผู้ชายก็สัมผัสได้นะครับว่าตัวแฟนนางเอกเนี่ยมาหาด้วยความจริงใจเลยอยากให้นางเอกเปิดใจครับแล้วไปคุยกันใหม่ดีกว่านางเอกก็แบบเอ้ยจะบ้าหรือไงฮะแล้วก็ดึงผู้ชายมาครับที่หลังเคาน์เตอร์จัดจุ๊บกับพระเอกตรงนั้นไปเลยครับแบบชุดใหญ่พร้อมกับพูดกับพระเอกว่ารู้ใช่ไหมว่าฉันทำทำไมที่ฉันทำไปเนี่ยก็เพราะเลิกนายเข้าใจนะฉันจะไม่กลับไปหาเขาอีกพร้อมกับเดินกลับมามองแฟนเก่าแบบย่ำยีพูดกับพระเอกว่าคงหาใหม่ไม่ได้แล้วละสิถึงต้องหาวิธีเนี่ยมาง้อฉันถึงที่ร้านและในจังหวะที่นางเอกพูดอยู่นะครับตัวพระเอกเนี่ยก็ได้จกแบบไม่ได้ถามนางเอกก็เลยรู้สึกเสียอาการครับมุดไปข้างล่างต่อเลยก็คือฉากนี้ครับบอกเลยว่าทำพระเอกเสียอาการจังหวะที่นางเอกอยู่ข้างล่างอยู่นานตัวแฟนเก่านางเอกก็ได้เดินมาถามครับบอกว่าเฮ้ยแฟนกูอยู่ไหนอยู่หลังร้านใช่ไหมช่วยบอกไปว่าฉันรออยู่ก็คือไม่ได้อยู่หลังร้านนะครับอยู่ข้างล่างตัวนางเอกก็แอบอยู่นานนะครับกว่าจะได้ขึ้นมาและหนังก็ได้ตัดภาพมาครับตอนร้านปิดทั้งคู่ก็ได้ใกล้ชิดครับบอกคืนนี้อยากเปลี่ยนบรรยากาศไปที่โรงแรมนางเอกก็บอกได้เลยค่ะเดี๋ยววันนี้ฉันจะออกค่าห้องให้เองพร้อมกับเปลี่ยนบุคลิกให้เองด้วยครับคือการถอดแว่นปล่อยผมอีกด้วยครับเพิ่มความเซ็กซี่อีก 5% และทั้งคู่ก็ได้จัดเต็มครับแบบไม่ต้องแคร์ใครสว่าปามกันไปครับแบบชุดใหญ่ก็มาเริ่มที่ท่าแรกกันเลยดีกว่าครับมันก็จับกินนารีเล่นท่าประวันนึงก็ดีก็ต่อด้วยนายแอนหวนกลับด้วยนะครับแล้วก็สแลมดังใส่หมีที่ยังไม่ลงอุ้มแตนนะครับแต่ก็อนุมานเลยครับไป2ทีซึ่งพอหมดกระบวนท่านี้นะครับหนังเนี่ยก็ได้ตัดภาพไปในวันต่อมา ตัวนางเอกนี่ก็สดใสขึ้นเยอะเลยฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้ตัวพระเอกเนี่ยครับมันขอนางเอกเป็นแฟนบอกเลยครับว่าไม่ต้องกลับไปหาแฟนเก่าเพราะว่าเรื่องของเราเนี่ยครับมันเพิ่งเริ่มต้นขึ้นและก็ได้บอกรักกันไปอีกทีหนึ่งแล้วหนังก็ได้ตัดจบแบบ happy ending ครับ